สวัสดีค่ะ ชาวท็อปซิเปียน ทั้งที่คนเราพิชิตเขาเอเวอเรสต์ได้แล้ว แต่ทำไมถึงยังไม่มีใครปีนภูเขาไกรลาสสุดลึกลับได้กันนะ มีนักปีนเขาบางคนเข้าใกล้ยอดเขาแล้วแท้ๆ แต่เพียงไม่กี่วัน ผมของพวกเขาก็กลายเป็นสีเทา หน้าเริ่มมีริ้วรอยลึก แถมพวกเขายังได้ยินเสียงแว่วกระซิบของภูเขาอีก ไม่นานหลังจากนั้น รัฐบาลจีนก็สั่งห้ามปีนภูเขานี้ แต่พวกเขากำลังปกป้องอะไรกันแน่ แล้วนักวิทยาศาสตร์เขาว่ายังไงเกี่ยวกับปรากฏการณ์แปลกๆพวกนี้บ้าง ดูให้จบแล้วมาหาคำตอบกัน ภูเขาที่ไม่อาจพิชิตได้ มันไม่ใช่ภูเขาที่สูงที่สุดในโลก หรืออยู่ห่างไกลที่สุด แต่ทว่าไม่เคยมีใครพิชิตมันได้เลย ภูเขาลูกนี้อยู่ที่ไหนกันนะ แล้วอะไรทำให้มันยากเกินกว่าจะปีนได้ ภูเขาไกรลาสตั้งอยู่ที่มุมสุดเวิ้งว้างของทิเบต ใกล้พรมแดนของอินเดียและเนปาล แม้จะมีความสูงถึง 6,638 เมตร และถือว่าเป็นภูเขาที่สูงมากๆแล้ว แต่ก็เทียบกับเขาเอเวอเรสต์ที่สูงมากกว่าถึงเกือบ 2,000 เมตรไม่ได้อยู่ดี มีผู้คนนับพันสามารถไปยืนบนยอดเขาเอเวอเรสต์ได้อย่างภาคภูมิใจ แต่กลับไม่มีใครสักคนที่ขึ้นไปถึงยอดเขาไกรลาสได้ ทำไมกันนะ มีตำนานเล่าว่ามีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เคยขึ้นไปถึงยอดเขาไกรลาส 900 ปีก่อน โยคีชาวทิเบต และเป็นพระอาจารย์ในพุทธศาสนา ชื่อมิลาเรปะ ได้ขึ้นไปถึงยอดเขา แต่ว่าท่านไม่ได้ปีนเขาขึ้นไปนะ ท่านนั่งลำแสงของดวงอาทิตย์ขึ้นไปถึงยอดเขาเลย แล้วท่านยังเตือนผู้อื่นอีกด้วยว่าไม่ให้ไปรบกวนเทพเจ้าที่เชื่อกันว่าสถิตอยู่ที่นั่น ในปัจจุบันนักปีนเขาชั้นนำของโลกยังคงพูดถึงภูเขาไกรลาสกันอย่างเงียบๆ จริงๆแล้วบางคนได้ลองไปพิชิตมัน แต่ไม่มีใครทำสำเร็จเลย ในปี 1926 นักปีนเขาชาวอังกฤษชื่อดัง ฮิวจ์ รัตเลจ และคู่หูของเขาพันเอกอาร์ซีวิลเลียม ได้เดินทางมาที่เชิงเขาไกรลาสหลังจากที่ได้เดินดูรอบๆยอดเขา รัตเลจผู้นำของคณะสำรวจเอเวอเรสต์ได้บอกอย่างน่าขนลุกว่าปีนไม่ได้เด็ดขาด แม้แต่ฮิวจ์ รัตเลจผู้ยิ่งใหญ่ก็ต้องยอมสยบต่อหน้าภูเขาลูกนี้ อะไรทำให้มันน่ากลัวขนาดนั้น แนวหินสูงชัน หรือสันเขาที่ปกคลุมด้วยน้ำแข็ง หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น บางสิ่งที่เรามองไม่เห็น คำพูดของลัตเรจยิ่งจุดไฟแห่งความอยากรู้อยากเห็นในหมู่นักผจญภัยคนอื่นๆ ในปี 1936 นักปีนเขาชาวออสเตรเลีย เฮอร์เบิร์ต ทีชีได้ขอคำแนะนำจากชาวบ้านก่อนที่จะลองปีนขึ้นไป คำตอบที่ได้กลับมานี่ฟังดูงงๆ แถมเหมือนล้อกันเล่น มีเพียงคนที่ปรากฏจากบาปเท่านั้นที่สามารถขึ้นไปบนภูเขาได้ คนผู้นั้นไม่จำเป็นต้องปีนขึ้นไป พวกเขาจะแปลงเป็นนกและบินไปถึงยอดเขาได้เอง แม้แต่อดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ชายผู้หมกมุ่นอยู่กับความมีอำนาจก็ยังสนใจเรื่องนี้ ในปี 1938 เขาได้ส่งคณะสำรวจไปยังทิเบต เพราะเชื่อว่าภูเขาไกรลาสคือจุดกำเนิดของเผ่าอารยัน ที่เขาเชื่อว่าเป็นผู้ก่อตั้งวัฒนธรรมและอารยธรรม อย่างไรก็ตาม ทีมของเขาไม่เคยพยายามปีนขึ้นไปบนนั้นเลย หลายทศวรรษต่อมา รัฐบาลจีนได้เข้ามามีส่วนร่วม ประมาณปี 1985 พวกเขาเชิญไรโฮเมสเนอร์ นักปีนเขาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุค ซึ่งได้พิชิตเอเวอเรสต์มาแล้ว ให้มาลองพิชิตภูเขาไกรลาสดู แต่เขาปฏิเสธ ไม่ใช่เพราะความอันตรายของมัน แต่เพราะความเคารพต่อภูเขาลูกนี้ ความลึกลับของภูเขาลูกนี้ยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นไปอีก ในปี 2001 คณะสำรวจชาวสเปนได้ขออนุญาตจากรัฐบาลจีน แต่รัฐบาลจีนปฏิเสธอย่างเด็ดขาด และถึงกับสั่งห้ามการปีนภูเขาไกรลาสอย่างเป็นทางการ โดยให้เหตุผลว่า เพื่อความปลอดภัยของทุกคนเอง แต่จริงๆ แล้วพวกเขากำลังปกป้องอะไรกันแน่ ในปี 2007 นักปีนเขาชาวรัสเซีย เซอร์เกย์ ซิสติโคฟ ไม่สนใจคำเตือนเหล่านั้น เขารวบรวมทีมและออกเดินทางเพื่อเป็นคนแรกที่จะพิชิตภูเขาที่ไม่มีใครพิชิตได้ แต่ยังไปได้ไม่ไกลนัก ซิสติโคฟเริ่มล้มป่วยหนัก โดยมีอาการคลื่นไส้และเหนื่อยล้า ปวดหัว และเผชิญกับความรู้สึกหวาดกลัวอย่างฉับพลัน ทีมของเขาก็เผชิญกับชะตากรรมเดียวกัน อุณหภูมิลดลงถึง-20 องศาเซลเซียส ลมก็พัดแรงจนหนาวสะท้าน พวกเขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องถอยกลับ แต่ถ้าพูดถึงสภาพแวดล้อมอันเลวร้ายแล้ว มันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเหล่านักปีนเขา เพราะคนเคยไปถึงใจกลางเยือกแข็งของแอนตาร์กติกา และรอดจากพายุเลวร้ายขึ้นชื่อของเอเวอเรสต์มาแล้ว แล้วทำไมจะไปถึงไกรลาสไม่ได้ล่ะ ทุกคนอาจสงสัยว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ เราน่าจะไปถึงที่นั่นได้ โดยเครื่องบินหรือสำรวจด้วยโดรนใช่ไหม ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องผิดหวังค่ะ เพราะตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา มีการกำหนดเขตห้ามบินในตรงพื้นที่นี้ ซึ่งหมายความว่าไม่มีเครื่องบินใดสามารถบินผ่าน หรือเข้าใกล้ภูเขาลูกนี้ได้ และการใช้โดรนในบริเวณนั้น ถือว่าผิดกฎหมายและมีบทลงโทษที่รุนแรง แล้วอะไรซ่อนอยู่บนภูเขาไกรลาสที่ทำให้แม้แต่ผู้สำรวจที่กล้าหาญที่สุดก็ยังไม่กล้าเข้าใกล้ รัฐบาลจีนกำลังพยายามปกป้องอะไรอยู่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ และคอยดูแลภูเขานี้อย่างที่มิลาเรปะเตือนไว้จริง ๆ หรือไม่ มาค้นหาคำตอบกันต่อไปดีกว่า ภูเขาของพระเจ้า เพื่อตอบคำถามของเรา เป็นเวลาหลายพันปีตำนานได้บอกเล่าว่า ภูเขานี้ไม่ใช่สำหรับมนุษย์ มันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มีเทพเจ้าคอยปกปักรักษา และได้รับการนับถือจากศาสนาถึง 4 ศาสนา ยอดเขานี้เป็นจุดบรรจบอันศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาฮินดู ศาสนาเชน พุทธศาสนานิกายทิเบต และศาสนาพื้นเมืองโบราณของบอน ในคัมภีร์ศาสนาฮินดู ภูเขาไกรลาสถูกอธิบายว่าเป็นแกนกลางของจักรวาล สะพานที่เชื่อมต่อระหว่างสวรรค์ โลก และยมโลก พระศิวะคือเทพเจ้าสูงสุด ผู้เป็นตัวแทนทั้งการสร้างและการทำลายล้าง พระองค์ทรงประทับที่ภูเขาไกรลาสอันห่างไกล และไม่มีใครแตะต้องได้แห่งนี้ อยู่ในสมาธิชั่วนิรันดร์กับมเหสี พระแม่ปารวตี ใต้ภูเขานั้นคือถ้ำสัพพตะฤาษีที่เป็นที่พักของฤาษีโบราณทั้งเจ็ดที่นับถือพระศิวะ และลองดูเงาบนภูเขาสิ ผู้ศรัทธาหลายคนเชื่อว่านี่เป็นภาพใบหน้าของพระศิวะ แต่นั้นยังไม่หมด ในใจกลางอินเดียยังมีวัดไกรลาสที่ถ้ำแอลโลรา ซึ่งมีโครงสร้างขนาดใหญ่ แกะสลักจากหินก้อนเดียว วัดแห่งนี้อุทิศให้กับพระอิศวร และกล่าวกันว่าเป็นภาพสะท้อนของภูเขาไกรลาสแล้วศาสนาเชนล่ะ ศาสนาเชนเป็นหนึ่งในศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดในโลก มีรากฐานมาจากอินเดียโบราณ กล่าวว่าที่นี่เองคือสถานที่ที่ริษภเทวะ ผู้ก่อตั้งศาสนาเชน บรรลุการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ขณะเดียวกันคัมภีร์ของพุทธศาสนาทิเบต มีการกล่าวถึงชัมบาลา อาณาจักรลึกลับ สถานที่แห่งสันติสุข และการรู้แจ้งชั่วนิรันดร์ บางคนเชื่อว่าชัมบาลาไม่ได้อยู่ที่อื่นใด แต่อยู่ใต้ภูเขาไกลลาดนี้เอง เช่นเดียวกันในศาสนาบอนโบราณ ซึ่งเป็นศาสนาพื้นเมืองของทิเบต ภูเขาไกรลาสเป็นศูนย์กลางสำคัญในจักรวาลวิทยาของพวกเขา มันเป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกทางกายภาพ และโลกทางจิตวิญญาณ ด้วยความเชื่อเหล่านี้ ทุกปีมีผู้แสวงบุญกว่า 25,000 คน จาก 4 ศาสนา เดินทางมาทำพิธีแสวงบุญรอบภูเขาศักดิ์สิทธิ์ ระยะทาง 52 กิโลเมตร ที่รู้จักกันในชื่อ ไกรลาสโกรา มีคำกล่าวว่าการทำพิธีนี้จนสำเร็จจะช่วยชำระล้างจิตวิญญาณ ล้างบาปที่สั่งสมมาหลายชาติ และได้รับบุญกุศลทางจิตวิญญาณ ทุกคนคิดว่ามันแปลกใช่ไหมล่ะ ที่สี่ศาสนาโบราณที่แตกต่างกันด้วยเรื่องเวลา ภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรม ได้นำพาเรื่องความจริงทางจิตวิญญาณของตน กลับไปสู่ภูเขาลูกเดียวกันซะได้ มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงๆหรอ หรือว่าภูเขาไกรลาสอาจเป็นศูนย์กลางของจักรวาลจริงๆ สถานที่ที่สวรรค์ โลก และยมโลกมาบรรจบกัน ถ้ามันเป็นเรื่องจริง แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับนักปีนเขากัน พวกเขาที่พยายามค้นหาความลับ แต่ดันเผลอล่วงล้ำเข้าไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ มาหาคำตอบด้วยกันต่อเลยค่ะ ความลับของภูเขาไกรลาสนักปีนเขาและนักวิทยาศาสตร์ค้นพบอะไรกันบ้างนะ ทั้งๆที่รู้ว่าพวกเขากำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อมัน หากทุกคนอยากจะรู้ถึงพลังที่แท้จริงของภูเขาไกรลาสก่อนอื่นมาดูภูเขาลูกนี้จากมุมสูงกันก่อนเถอะภูเขาไกรลาสแสดงให้เห็นด้านทั้งสี่อย่างชัดเจนซึ่งแต่ละด้านตั้งอยู่ในแนวทิศหลักอย่างสมบูรณ์แบบซึ่งการเรียงตัวที่แม่นยำขนาดนี้หาได้ยากมากในธรรมชาติและถ้ามองจากระยะไกลไม่คิดว่ามันดูเหมือนพีระมิดสีดำขนาดยักษ์หรอ และนี่คือจุดที่เรื่องราวยิ่งน่าสนใจมากขึ้นระยะทางจากฐานของภูเขาถึงแกนโลกคือ 6,371 กิโลเมตร ถึงขั้วโลกเหนือคือ 6,550 กิโลเมตร ถึงสโตนเฮนจ์หนึ่งในสถานที่ทางศาสนาที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกคือ 6,666 กิโลเมตร มีใครสังเกตเห็นไหมว่าเลขเหล่านี้เกือบจะเท่ากันและดูเหมือนจะตรงกับความสูงของภูเขาเลยแล้วระยะทางจนถึงขั้วโลกใต้ล่ะมันก็ห่างอยู่ 13,500 กิโลเมตร สูงเป็น2เท่าของความสูงภูเขาอย่างพอดิบพอดี นักวิจัยบางคนถึงกับเสนอว่าภูเขาไกรลาสเป็นพีระมิดโบราณที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมที่หายสาบสูญซึ่งมีความรู้ทางดาราศาสตร์ขั้นสูงแต่ถ้านั่นเป็นความจริงพวกเขาคือใครนั่นคือข้อความที่แกะสลักลงในภูมิทัศน์ที่เกินกว่าที่เราจะเข้าใจหรือเปล่า ถ้าเรามองให้ลึกลงไปอีกเราจะเห็นว่าภูเขาไกรลาสยังเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำใหญ่ทั้งสี่สาย ซึ่งแต่ละสายไหลไปในทิศทางที่แตกต่างกัน แม่น้ำเหล่านี้เป็นหนึ่งในแม่น้ำที่ยาวที่สุดในประเทศที่แม่น้ำเหล่านี้ไหลผ่านช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับล้านด้วยการให้น้ำช่วยให้การเกษตรอุดมสมบูรณ์และสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ไม่เกินจริงเลยที่จะกล่าวว่าภูเขาไกรลาสเป็นแหล่งกำเนิดของชีวิตทั้งทางวัตถุและทางจิตวิญญาณไม่ไกลไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของภูเขามีทะเลสาบขนาดใหญ่สองแห่งชาวบ้านเรียกมันว่าทะเลสาบหยินหยางทะเลสาบมานาซาโรวาหรือที่เรียกว่าทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่เต็มไปด้วยชีวิตปลาเทราหิมะแหวกว่ายในน้ำและนกอพยพก็แห่กันมาที่ชายฝั่งผู้ศรัทธากล่าวว่าการอาบน้ำบริสุทธิ์ของทะเลสาบนี้สามารถชำระล้างบาปและให้บุญกุศลทางจิตวิญญาณในด้านตรงกันข้ามนั้นก็คือทะเลสาบรักชัสทาวหรือทะเลสาบอสูรตรงกันข้ามเลยสุดๆมันเป็นทะเลสาบน้ำเค็มที่ขมขื่นไร้ชีวิตชีวามันทั้งแปลกและน่าขนลุกแม้กระทั่งในตำนานฮินดูเองก็มีเรื่องเล่าว่าทะเลสาบนี้เกิดจากน้ำตาของทศกัณฐ์ราชาแห่งอสูรซึ่งเป็นตัวแทนของความมืดและพลังด้านลบ ในช่วงทศวรรษ 1990 กลุ่มนักปีนเขาไซบีเรีย 4 คน ตัดสินใจค้นหาความลับของภูเขา และสิ่งที่พวกเขาพบกลับยิ่งเพิ่มความลึกลับเข้าไปอีก หลังจากอยู่ใกล้ยอดเขาเพียงไม่กี่วัน นักปีนเขาเริ่มสังเกตเห็นสิ่งแปลกๆ ไม่ใช่ในตัวภูเขา แต่เป็นจากร่างกายของพวกเขาเอง ผมของพวกเขาเปลี่ยนเป็นสีเทา ริ้วรอยลึกปรากฏบนใบหน้า เล็บก็ยาวเร็วอย่างน่าประหลาด ราวกับว่าพวกเขาแก่ลงไปหลายสิบปี ด้วยความหวาดกลัว ทีมของพวกเขาจึงถอยกลับ แม้แต่พวกเขาจะกลับมาบ้านแล้ว อาการแปลกๆก็ยังคงอยู่ และภายใน1 ปี สมาชิกทั้ง4ของกลุ่มก็จากไปทีละคน มันฟังดูเหมือนเรื่องเล่าจากตำนาน แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง แม้แต่ผู้แสวงบุญยังบอกเล่าว่า รู้สึกถึงการแก่ก่อนวัยหลังจากอยู่ที่เชิงเขาแค่ 2-3 วัน ในที่ที่อากาศเย็นบริสุทธิ์ คนน่าจะรู้สึกเด็กลงไม่ใช่หรอ แล้วคุณยังจำเซอร์เกย์ซิสติโคฟนักปีนเขาชาวรัสเซียที่ไม่สนใจคำสั่งห้ามปีนภูเขาไกรลาสได้ไหม ทำไมคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ขนาดยอมเสี่ยงชีวิต จึงต้องล้มเลิกแผนของเขา ซิสติโคฟเล่าว่าไม่ใช่แค่ร่างกายของเขาที่ทนต่อสภาพอันโหดร้ายไม่ไหวเท่านั้น แต่เกิดสิ่งแปลกประหลาดขึ้น เมื่อพวกเขาเข้าใกล้ยอดเขา เข็มทิศเริ่มหมุนอย่างบ้าคลั่ง บ้างก็ชี้ผิดทิศทางทำให้พวกเขาสับสนและหลงทาง เส้นทางที่ดูชัดเจนเมื่อสักครู่ กลับถูกปิดกั้นอย่างกระทันหัน ราวกับว่าภูเขากำลังเคลื่อนตัวเพื่อหยุดพวกเขาไม่ให้ไปถึงยอดเขา ในปี 1999 ดร.มูลาเชฟ นักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซีย ได้เป็นผู้นำคณะสำรวจไปยังภูเขาไกรลาสแล้วพวกเขาพบอะไรบ้าง นอกจากจะเจอปรากฏการณ์แปลกๆ ที่เราได้พูดถึงไปแล้ว พวกเขาได้ยินเสียง น่ากลัวบางอย่างที่ดูเหมือนจะดังมาจากภายในภูเขาเอง และรอบๆภูเขา พวกเขายังพบรอยเท้าที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่พวกเขาเคยเห็นมาก่อน ทีมสำรวจมั่นใจสุดๆ ว่านี่คือสัญญาณบางอย่าง บางสิ่งที่มีชีวิตซ่อนอยู่ลึกภายในภูเขาไกรลาส ทุกคนคิดยังไงกัน มันคือเยติที่หลงมาจากเทือกเขาหิมาลัยใกล้ๆ หรือมันคือการอวตารของเทพเจ้าที่ปกป้องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ หรืออาจเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรายังไม่เคยค้นพบมาก่อน ที่น่าสนใจก็คือ ดร.มุนดาเชฟยังเป็นที่รู้จักจากทฤษฎีที่ว่าภูเขาไกรลาสอาจเป็นพีระมิดที่มนุษย์สร้างขึ้น แต่เนื่องจากข้อจำกัดในการเข้าถึงและการเคารพในประเพณีท้องถิ่น เขาจึงไม่สามารถรวบรวมหลักฐานที่แน่ชัดได้มากกว่านี้ นักวิทยาศาสตร์คนอื่นๆ ก็เสนอคำอธิบายสำหรับปรากฏการณ์แปลกๆเหล่านี้เช่นกัน ไปฟังคำอธิบายกันเลยดีกว่า ถอดรหัสความลึกลับ ถึงเวลาที่จะให้เหล่านักวิทยาศาสตร์เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้ว ปรากฏการณ์แปลกๆรอบๆภูเขาไกรลาสทำให้มันกลายเป็นภูเขาที่ลึกลับที่สุดในโลกอย่างไม่ต้องสงสัย บางแง่มุมดูเหมือนจะเกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ มาพูดถึงทะเลสาบหยินหยางกันค่ะ ฟังดูเหมือนมีพลังเหนือธรรมชาติที่สร้างสรรค์ความแตกต่างอย่างสุดขั้วได้ใช่ไหม แต่ตามการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ มีสาเหตุหลักอยู่ 3 ประการ ประการแรก ทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์มานซาโรวาได้รับน้ำจืดจากน้ำแข็งที่ละลายและฝนตกเป็นหลัก ในขณะที่ทะเลสาบรักชัสทาวได้รับน้ำจากมันซาโรวาผ่านคลองเล็กๆ ซึ่งไม่เพียงพอที่จะรักษาแหล่งน้ำจืดไว้ได้ ประการที่ 2 ทะเลสาบรักชัสทาวเก็บน้ำได้มากกว่า แต่ระดับการระเหยที่สูงมากทำให้ความเค็มเพิ่มขึ้น และประการที่ 3 พื้นดินรอบๆมานซาโรวามีการปล่อยเกลือและแร่ธาตุสู่แหล่งน้ำเพียงเล็กน้อย ในขณะที่พื้นที่รอบๆรักชัสทาวปล่อยแร่ธาตุมากกว่าทำให้น้ำในทะเลสาบกลายเป็นน้ำกร่อย แล้วปรากฏการณ์การแก่ชราล่ะ ฟังดูเหมือนเป็นการลงโทษสำหรับการบุกรุกดินแดนสวรรค์ใช่ไหม ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าจริงๆแล้วมันเป็นผลมาจากสภาพอากาศที่รุนแรงในที่สูง ในพื้นที่สูง อากาศมีออกซิเจนน้อยลงทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักขึ้นในการหายใจและหมุนเวียนออกซิเจนอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้ทำให้กล้ามเนื้อและข้อต่อต้องทำงานอย่างหนัก และอย่าลืมกันว่าความหนาวเย็นจัดๆ ลมแรงๆ และการสัมผัสกับรังสีอัลตราไวโอเลตตอนที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากๆ ทำให้ร่างกายสูญเสียพลังงานมากยิ่งขึ้น ดังนั้นผลที่ตามมาคือ ใช่ มันทำให้ร่างกายแก่เร็วขึ้นไง ยิ่งไปกว่านั้น การเดินทางดังกล่าวสามารถเปลี่ยนแปลงการรับรู้ด้านเวลาในตัวบุคคลทำให้พวกเขารับรู้ถึงความไม่สบาย ความเหนื่อยล้า และข้อจำกัดทางร่างกายของตนเองมากขึ้น เมื่อปัจจัยทั้งหมดเหล่านี้เข้ามาพร้อมกัน ร่างกายของเราไม่สามารถรับมือกับมันได้ ต่อไปคือเรื่องปรากฏการณ์ที่เข็มทิศหมุนอย่างบ้าคลั่ง หรือเสียงแปลกๆที่ดังออกมาจากภายในภูเขาล่ะ แต่เหล่านักวิทยาศาสตร์เสนอคำอธิบายอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ ความผิดปกติทางแม่เหล็กไฟฟ้า โครงสร้างทางธรณีวิทยาของภูเขาไกรลาสมีส่วนผสมที่เป็นเอกลักษณ์ของหินและแร่ธาตุผสมกันอย่างพิเศษ ซึ่งอาจทำให้ภูเขาลูกนี้มีคุณสมบัติทางแม่เหล็กไฟฟ้าที่ทรงพลัง สนามแม่เหล็กเหล่านี้ทำให้เข็มทิศทำงานไม่เสถียรเลยทำให้การนำทางเป็นเรื่องยาก ความผิดปกติของแม่เหล็กไฟฟ้านี้ อธิบายเสียงแปลกๆเหล่านี้ได้ด้วยอินฟราซาวด์ซึ่งเป็นคลื่นเสียงที่มีความถี่ต่ำมาก อาจเกิดขึ้นได้จากปฏิสัมพันธ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้าตามธรรมชาติภายในหิน เมื่อรวมกับอากาศที่เบาบางและอยู่ในที่สูงๆ เสียงเหล่านี้อาจทำให้หูแว่วหรือความไวต่อการสั่นสะเทือนที่เพิ่มมากขึ้นทำให้รู้สึกราวกับว่าภูเขานั้นมีชีวิตและกำลังพูด ที่น่าสนใจคือ การรบกวนทางแม่เหล็กไฟฟ้าเหล่านี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีการกำหนดเขตห้ามบินเหนือภูเขาไกรลาสอย่างเคร่งครัด คุณสมบัติทางแม่เหล็กไฟฟ้าเฉพาะตัวของภูเขาอาจรบกวนอุปกรณ์สื่อสารและเครื่องมือบนเครื่องบินทำให้การบินในพื้นที่นั้นเป็นอันตรายได้ บริเวณนี้เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์หายากที่ใกล้สูญพันธุ์ และการจำกัดการจราจรทางอากาศช่วยลดมลภาวะทั้งเสียงและอากาศก็เพื่อรักษาที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของพวกมัน นอกจากนี้ภูเขาไกรลาสยังมีความสำคัญทางจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้งสำหรับผู้แสวงบุญจากหลายศาสนา ข้อจำกัดในการบินช่วยรักษาความศักดิ์สิทธิ์และความสงบของพื้นที่ทำให้ที่นี้คงไว้ซึ่งสถานที่แห่งความเคารพและการแสวงบุญภูมิประเทศที่เป็นภูเขายังเพิ่มความท้าทายเข้าไปอีกแม้แต่สำหรับนักบินที่มีประสบการณ์ก็ตามนักวิทยาศาสตร์ผู้ชาญฉลาดของเราสามารถอธิบายความลึกลับต่างๆได้มากมายแต่มีสิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นความท้าทายต่อมนุษยชาติมาเป็นเวลานับพันปี นั่นคือความสมมาตรที่สมบูรณ์แบบของภูเขาไกรลาสและตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่แม่นยำราวดูเหมือนตั้งใจจนถึงทุกวันนี้วิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้เพียงความบังเอิญเท่านั้น แต่หลายๆคนก็ยังไม่เชื่อเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญบางคนสนับสนุนทฤษฎีของดร.เอิร์นส์ มุลลาเชฟที่ว่าภูเขาไกรลาสไม่ใช่โครงสร้างที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เป็นผลงานชิ้นเอกที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณ ซึ่งมีความรู้และทรัพยากรที่มากกว่าที่เรามีในปัจจุบันเป็นอย่างมากบางคนเสนอแนวคิดที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั่นคือภูเขานี้อาจเป็นฐานที่ถูกวางไว้อย่างตั้งใจในตำแหน่งที่อาจเป็นศูนย์กลางของโลกเพื่อให้ยังคงอยู่โดยไม่มีใครสามารถเข้าไปแทรกแซงได้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันในศาสนาทั้งสี่นี้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ที่เหตุการณ์จักรวาลอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นการสิ้นสุดของยุคสมัยหรือรุ่งอรุณของยุคใหม่ ใครจะรู้อีกหลายพันปีข้างหน้าเมื่อวัฏจักรของโลกยังคงดำเนินต่อไปอารยธรรมในอนาคตอาจจะสงสัยเกี่ยวกับปริศนาของภูเขาลูกนี้เช่นเดียวกับที่เราสงสัยกันในวันนี้ก็ได้ ถ้าคุณชอบค้นพบความลึกลับเพิ่มเติมบนภูเขาอื่นๆอย่าพลาดวิดีโอนี้